สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม เช้านี้ที่อำนาจเจริญนะครับ อำเภอเมืองพี่น้อง อยู่ที่ คุ้มเก้ารีสอร์ท นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีถ่ายงานที่วัดลืออำนาจตอนเช้า เราก็เลยได้มาแต่ดึกในจักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามาถึงแต่เมื่อคืนแล้ว ประมาณเที่ยงคืนนะครับเรามาถึงนี่ โอเคก็เลย ได้มาพักอยู่ที่ คุ้มเก้ารีสอร์ทเพื่อที่จะเตรียมตัวไปถ่าย ถ่ายงาน ผลงานเพลงถวายวัดที่ วัดลือลือชัย อำนาจเจริญนะครับพี่น้อง เป็นผลงานเพลงของวัด พระเจ้าใหญ่ลือชัย ที่ลืออำนาจ วันนี้เรามาถ่ายงานกันที่นี่นะครับ ถ่ายงานเสร็จแล้ว เราก็จะได้เดินทางกลับมหาสารคามแล้วก็เตรียมตัวเดินทางต่อ ส่วนว่าเราสิไปไสแน่นั้นจังค่อยติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเมื่อคืน มันมีเรื่องแปลกๆสำหรับไอ้แดงหรอวะว่าเคบ่มีหยัง ไอ้แดงถึงก็นอนบ่ได้ โอ้ย ตอนนี้เราตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เพื่อที่จะไป ทำผม ไปเซ็ตผม นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่ลืออำนาจ เหลืออีกประมาณ สามสิบกว่ากิโลก็ฮอดนะครับ เอาจังค่อยไปเบิ่งนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระเจ้าใหญ่ลือชัยนะครับ ที่อำนาจเจริญ ตอนนี้เรากำลังสิเริ่มทำการ ถ่าย สิ่งถ่าย เอ็ม วี ผลงานเพลง อ่า พระเจ้าใหญ่ลือชัยนะครับ เพราะทีมถ่ายเพิ่นก็มาถึงแล้วนะครับ อ๋อคนนี้ คนที่เพิ่นว่าถ้ำแม่ ถ้าคนสิเป็นถ้ำ ถ้ำสิรินาคานะครับตรงนั้นนะครับพี่น้อง ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ทางเข้าวัดเนาะประตูวัด นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้เรามากันที่ ที่นี่นะครับ วัด พระเจ้าใหญ่ลือชัย เดี๋ยวพวกเคขออนุญาตพาพี่น้องเฮา ย่างออกไปเบิ่งทาง อ่าทางด้านหน้าเข้ามาเนาะ โอ้ทางพี่ก็สิเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง
มองไกลๆสวยเนาะสุดปรารถนาน่ะ
ข้างนี้ก็จะเป็นถ้ำเพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาคือกันนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้อง ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับเป็นทางเข้ามาที่เราเข้ามานี่ก็เป็นข้างหน้านะครับ อืม ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น เหมือน ถ้ำ นั่นล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เด้ เป็นโบสถ์ที่ เราได้เข้าไปกราบไหว้เพิ่นเมื่อกี้ กราบไหว้หลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่ลือชัย แล้วก็ได้ไปกราบขอพรที่ อ่า ปู่อือลือครับเมื่อกี้ นี่กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ โอ้ย อ้ายใหญ่เราอ้ายแดงครับ พระเจ้าใหญ่ พระเจ้าใหญ่ลือชัย ส่วนตรงนั้นนะครับจะเป็น ถ้ำสิรินาคานะครับ ถ้ำสิรินาคา โอ้เบิ่งทางเข้าพี่น้อง เพิ่นทางเข้าเพิ่น ถ้ำสิรินาคาเข้าไปทางในนี่ก็จะเป็นถ้ำนะครับ วัดลืออำนาจ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเราเข้าไปในทางนี้เบิ่ง เข้ามาทางในนี่ก็สิเป็นถ้ำ ถ้ำก็จะมีน้ำตกพร้อม อืม โอ้ พู้นน่ะ เพิ่นเอิ้นหยังเพิ่นเอิ้นหยังอ้ายองค์พญานาค แม่นอยู่บ่ครับองค์นาคาบ่ ข้างบนก็สิขึ้นไปได้บ่ครับ อืมข้างในก็จะเป็นถ้ำเนาะ อันนี้เป็น ถ้ำนะครับ เดี๋ยว แล้วยังมีภาพพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งในถ้ำเนาะ
เอวบางเอวบาง
ป้า คือผู้งามคือกันคักแท้ เอ้ย <laughs> เบื้องหลังการเก็บงานนะครับ
ฝากใจไปตามสายลมตามท่อตาคมให้หวนคืนบ้านอย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องค้างอยากแต่งงานกินดอง คืนมาถอนผู้เอวบางสู่เก่า คืนมาถอนผู้เอวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าบ่มีมือสิมุมเพ
อืม ตั้งในยังคักบาน
จบแบบเทได้เข้าสู่งานกินดอกน้องสิหาของขวัญ มอบพี่ชายน้องคนโต
ตอนนี้กำลังซ้อมฟ้อน
ลมหนาวพัดมาดังเป็นน้องคะนึงและคิดถึงผู้บ่าวอ้ายบอกว่าสิมาขอบอกให้น้องรอลมหนาวปีหน้าบัดนี้ลมหนาวพัด สายลมหนาวลองพัดเอาความหมอกมาทุ่มใจ เมื่อน้องลงหักไอ้แทบตาย แต่อายบุกไปบ่มีฮอดข่าว คำมั่นสัญญามันบ่มีค่าเลยน้องผู้บ่าวว่าสิมาขอบ่มีแม่เงาไอ้ไปบ่ตาวขึ้นไม่นอ ลมหนาวพัด
ตอนนี้กำลังเตรียมท่าฟ้อนครับพี่น้อง
แฟนเก่า
เพื่อที่จะถ่ายเพลงนี่ครับ เนี่ยตอนนี้พ่อภูกำลัง ให้น้องๆซ้อมท่ารำนะครับ
ลมหนาวพัดมาดังตึงน้องคะนึงและคิดถึงผู้บ่าวอ้ายบอกว่าสิมาขอบอกให้น้องรอลมหนาวปีหน้าบัดนี้มีลมใหม่พัดมาน้องนี่นะตั้งตารอคอยคอยแล้วก็บ่เห็นเนื้อเย็นลมหนีไปจอย
เดี๋ยวมาถ่าเบิ่ง ep สองเด้อพี่น้องเด้อ
เฝ้าแต่คอยและคอยคอย